Read Around สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ Read Around ด้วยบรรยากาศสบายๆแสนบริสุทธิ์ค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนมานั่งจิบชาแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ที่ป่าละอูค่ะแต่จริงๆแล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่เรามาที่นี่ก็เพราะหนังสือเล่มนี้ค่ะคุณผู้ชมดื่มชาฆ่ามะเร็งเบาหวานโรคหัวใจค่ะ
จากที่เราเคยรู้ๆกันอยู่แล้วนะคะว่าการดื่มชาแล้วก็กาแฟเนี่ยจะส่งผลเสียต่อร่างกายแต่พอได้เห็นหนังสือเล่มนี้นะคะเราก็ต้องมาลองพิสูจน์กันค่ะว่าการดื่มชาจะฆ่ามะเร็งโรคเบาหวานและโรคหัวใจได้อย่างไรค่ะการดื่มชาสมุนไพรเป็นวิธีการที่มนุษย์เคยนำมาใช้รักษาโรคกันมาตั้งแต่โบราณและเมื่อธรรมชาติบำบัดกลายมาเป็นกระแสปฏิบัติกันในปัจจุบันการดื่มชาสมุนไพรจึงหวนกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งอาจารย์บูรพาผดุงไทยจึงได้เขียนหนังสือดื่มชาฆ่ามะเร็งเบาหวานโรคหัวใจขึ้นเพื่อเกิดความรู้ความเข้าใจในการดื่มชาสมุนไพรให้ถูกวิธีและถูกกับโรคซึ่งกลั่นมาจากการค้นคว้าและประสบการณ์ที่ได้ค้นพบความลับในธรรมชาติของน้ำชาเมื่อครั้งต้องการรักษาอาการป่วยเป็นโรคเบาหวานขั้นรุนแรงของตนเอง
และวันนี้นะคะคุณผู้ชมนอกเหนือจากที่คุณผู้ชมจะได้ความรู้เรื่องการดื่มชารักษาโรคแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังจะได้เห็นขั้นตอนแล้วก็วิธีการผลิตชาแบบที่ไม่เหมือนใครค่ะจากแขกรับเชิญของเรานะคะอาจารย์บูรพาผดุงไทยค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมตามพี่ย่อมไปคุยกับอาจารย์บูรพาก่อนนะคะส่วนน้องหนิงขอไปเตรียมตัวเพื่อเก็บใบหม่อนใต้แสงจันทร์ก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคงเคยทราบมาก่อนใช่ไหมคะว่าการดื่มชานั้นเป็นศิลปะอย่างหนึ่งค่ะและยิ่งโดยเฉพาะการดื่มชาเพื่อรักษาโรคนั้นจะต้องมีกรรมวิธีในการดื่มแล้วก็การชงที่ถูกต้องด้วยค่ะและตอนนี้นะคะอาจารย์บูรพาผดุงไทยก็พร้อมที่จะมาให้ความรู้กับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ก่อนที่จะไปถึงวิธีการดื่มแล้วก็การชงชานะคะอาจารย์อยากทราบว่าเพราะอะไรคะอาจารย์ถึงได้หันมาศึกษาเรื่องการดื่มชาเพื่อรักษาโรคอย่างจริงจังค่ะ
ครับคืออาจารย์ มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องพลังและก็ธรรมชาติบำบัดนะครับ
ค่ะ
แล้วคิดว่า
อืม
ในธรรมชาติเนี่ยสามารถจะรักษาโรคได้มีมีความเชื่ออย่างนั้นมานานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่ง ได้มาป่วย
ค่ะ
เป็นเป็นโรคเบาหวานกับ
ค่ะ
คอเลสเตอรอลนะครับสูง
อ๋อ ตอนนั้นสักกี่ปีมาแล้วคะอาจารย์คะ
สักเมื่อมาทราบเมื่อสัก สามสี่ ปีที่แล้ว
อืมค่ะ
นะครับรู้ว่าตัวเองเป็นเป็นมีน้ำตาลในเลือดเป็นเบาหวานก็พยายามรักษาด้วยการใช้
ค่ะ
เคมีอยู่ระยะหนึ่ง
ค่ะ ก็เหมือนกับไปหาหมอปกติทานยาที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะค่ะ
ครับ อ่าทีนี้คล้ายๆกับในร่างกายเราเนี่ย มันไม่ค่อยไม่ค่อยรับกับสารเคมีก็จะมีผลต่อระบบอื่นๆ
อ๋อ ค่ะ
เช่นระบบไตต่างๆเหล่านี้ก็เลยแสวงหา
ค่ะ
พืชพลังธรรมชาติเนี่ยมารักษาโรคที่เป็นแทนที่จะใช้เคมีที่ที่ที่เคยเป็นอยู่ครับก็เลยแสวงหา
ค่ะ ค่ะ
สูตร ยาแผนโบราณหรือสูตรเกี่ยวกับการที่จะมามามารักษาโรค
ค่ะ ค่ะ
ว่าอันไหนที่ดีดีที่สุดเราก็พยายามแสวงหามาเพื่อจะรักษาตัวเองเริ่มต้น
ค่ะ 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 ตอนนั้นที่อาจารย์ศึกษาค้นคว้านี่คือถามจากผู้รู้หรือว่าอ่านจากหนังสือตำรับตำราหลายๆเล่มคะอาจารย์
ครับคือตอนนั้นเนี่ยได้ศึกษาจากตำราแล้วก็ศาสตร์หลายศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำตาลในธรรมชาตินะครับ
ค่ะ อ๋อ
จนกระทั่งเนี่ยมาพบ สูตรตำราหนึ่งเกี่ยวกับ
ค่ะ
นักบวชที่ ปฏิบัติ ปฏิบัติสมาธิหรือปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าเขาหรือที่เราเรียกว่าฤาษีนะฮะเขาก็มีสูตรเกี่ยวกับเรื่องการดื่มชา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ชนิดหนึ่งนะภายใต้แสงจันทร์
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ทราบว่าเป็นชาอะไรใช่ไหมคะ
ครับครับแต่แต่มันมีตำนานอยู่แล้วเราก็พยายามจะสืบค้นหาว่า
ค่ะ ค่ะ
ชาที่เขาดื่มแล้วก็วิธีการเนี่ยคืออะไร นะก็จนกระทั่งได้ได้ได้พบกับ
อ๋อ
ผู้รู้แล้วก็
ค่ะ
บอกว่าจริงๆก็คือยอดหม่อน
อ๋อ
ยอดหม่อนที่ ที่เก็บขณะที่พระจันทร์ใกล้โลกก็คือเก็บในคืนเดือนเพ็ญ
คืนเดือนเพ็ญ
ครับว่าที่ยอด
ก็คือขึ้นสิบห้าค่ำ
ครับที่ยอดที่ยอดของหม่อนขณะที่พระจันทร์เข้าใกล้โลกเนี่ยมันจะหลั่งสารบางอย่างออกมา
ค่ะ
แล้วก็สารนั้นมีผลต่อ การควบคุมน้ำตาล
อ๋อ
แล้วก็ล้างพิษ
ค่ะ
ครับถ้าคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานนะครับมาทาน
ค่ะ
ชาเนี่ยก็
น้ำตาลลด
ไม่ไม่มีผลหาไม่มีผลทางอื่นเพราะมันเป็นเป็นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้าเคมีเนี่ยอาจจะเกิด
อ๋อ เป็นธรรมชาติล้วนๆค่ะ
ปัญหาอย่างอื่นได้แต่ว่าถ้าเป็นเป็นชาสมุนไพรเนี่ยก็จะไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
นะก็จะโดยทั่วไปก็จะ สามารถจะลด
ค่ะ
ภาวะน้ำตาลในเลือดได้
ค่ะ นอกเหนือจากโรคเบาหวานแล้วเนี่ย เอ่อ มีโรคไหนอีกบ้างคะที่ยอดใบหม่อนชาใบหม่อนเนี่ยสามารถที่จะบำบัดได้
คือในตำตำนานของฤาษีล้างพิษเนี่ย
ค่ะ
การดื่มชาใบหม่อนนะครับใน ใต้แสงจันทร์เนี่ย
ค่ะ
มัน หลักๆเลยคือเป็นการล้างพิษ ล้างพิษเนี่ยก็คือล้างสารพิษต่างๆที่อยู่ภายในร่างกาย
ค่ะ
ด้วยการด้วยการปัสสาวะ ในการคือการกับสารพิษเนี่ยมีหลายหลายหลายส่วนด้วยกัน
ค่ะ
ทั่วไปเนี่ยก็ทางระบบทางเดินอาหารก็คือกระเพาะลำไส้ก็จะเป็นการการขับถ่ายนะครับนี่เป็นการล้างพิษแบบดีท็อกแบบหนึ่งแต่พิษอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันกลับเป็นพิษใน
ค่ะ
ในลักษณะของ พิษอย่างละเอียดซึ่งมันไม่ได้อยู่ในระบบนี้แต่มันกลับกลายไปอยู่ในตับกับไตซึ่งมันจะต้องขับด้วยการ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
กัดด้วยน้ำเท่านั้น
ค่ะค่ะค่ะ
นะก็คือต้องปัสสาวะออกมา
อ๋อ
อ่ามันก็เลยมันก็เป็นกระบวนการล้างพิษทีนี้กระบวนการล้างพิษเนี่ย มันทำให้ปรับสมดุลภายในร่างกายก็เลยทำให้ไอ้สิ่งที่อาจารย์เป็นอยู่มันมันมันได้รับการรักษาไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมก็คงจะอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเขาเก็บยอดใบหม่อนกันท่ามกลางแสงจันทร์จริงๆหรือเปล่าเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะเราจะตามน้องหนุ่งหนิงไปที่ไร่หม่อนกันเลยค่ะ Read Around.